แต่ปรากฏประกันให้เป็น Salvage Title รถคันนั้นก็จะถูกปฏิเสธในการใช้งาน Tesla Supercharger ก็เท่ากับว่ารถคุณเนี่ยวิ่งได้แค่ในเมือง รถ Tesla เท่ากับขยะเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อที่เป็นประเด็นร้อนในกลุ่มของ Tesla ในประเทศไทยเนาะเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา วิดีโอนี้น่าจะโพสต์ตอนประมาณเดือนสิงหาละ แต่ก็ผมเชื่อว่าน่าจะเก็บเป็นฐานข้อมูลอย่างดีให้กับชาวไทยให้ทราบไว้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนโยบายการซ่อมรถ Tesla ในต่างประเทศ ในอเมริกา ในยุโรป ในจีนนะครับ นโยบายนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ละและไม่เคยมีใครไปคุ้ยประวัติมันดูเลย จนมีเรื่องเกิดเหตุขึ้นในประเทศไทย ต้องย้อนเท้าความไปกับโพสต์นี้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีใบเสร็จแจ้งว่าไม่สามารถเปลี่ยนแบตได้ เนื่องจากแบตถูกแกะมาแล้วนะครับ ซึ่งคนที่เขียนนั้นถามว่าเขียนถูกต้องไหม มันถูกต้อง แต่ว่ามันถูกต้องในปี สองพันสิบเก้า ก็คือถ้าเราจะวัดกันจริงๆ ในปี สองพันสิบเก้า นั้นจะมีนโยบายแบตเตอรี่แรงดันสูงของ Tesla และผลกระทบต่อการรับประกันเนี่ยถูกต้องเลยนะ ก็คือว่าในปีนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง High Voltage Battery ขึ้นมาว่าถ้าถูกเปิดหรือดัดแปลงโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็คือ third party มาทำอ่ะช่างทั่วไปมาทำอ่ะประกันก็จะถูกวอยทันทีอ่ะประกันถูกวอยเนี่ยเข้าใจได้ แต่ว่าในปีนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นช่างที่อยู่นอกศูนย์ Tesla และมาเปิดแบต Tesla นะครับ รถจะถูกตีเป็น Salvage Title ทันที Salvage Title ผมเคยพูดไปแล้วเนาะในในหลายๆคลิปแล้วก็ในโพสต์ Blink Drive ลักษณะง่ายๆก็คือว่ารถยนต์ในอเมริกาส่วนใหญ่ที่ซื้อมาเนี่ยโดยที่ยังไม่เคยประสบอุบัติเหตุ ยังไม่เคยเคลมประกันลูกเห็บหรือว่าประกันน้ำท่วมประกันรถพังเนี่ยโดยอุบัติเหตุนะครับเขาจะเรียกว่า Clean Title Clean Title เนี่ยราคารถจะแพงมาก ใน title ของรถเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ จะมี Salvage Title Rebuild Title Clean Title ก็จะมีขึ้นมาทั้งหมดประมาณนี้นะครับ โดยที่รถทั่วไปจะเป็น Clean Title นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ Tesla Model สาม ถ้าเป็น Clean Title ปี สองพันสิบเก้า ก็ได้อาจจะประมาณราคา สองหมื่นสองพัน เหรียญ แต่พอมันเป็น Salvage Title ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญเลย drop แรงมาก เหลือ หมื่นห้าพัน เลยก็ได้ เพราะว่ารถคันนี้มีการเคลมประกันมาแล้วนะครับ อาจจะโดนชนมาแล้วซ่อมแล้วก็มาขายต่อ หรืออาจจะโดนลูกเห็บมาก็ได้ หรืออาจจะมีปัญหาอย่างอื่นมา ซึ่งคำว่า Salvage เนี่ย ถ้าถ้าไม่ใช่ช่างรถที่ซ่อมรถเก่งๆเขาก็ไม่ซื้อกันหรอก คนทั่วไปอ่ะคือคืออย่างผมอ่ะผมไม่ซื้อแน่นอน เพราะผมจะซื้อรถที่มันเป็น clean title นะครับ ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยคำว่า Salvage เนี่ยถูกนำมาใช้ในบริษัท Tesla ก็บอกอย่างนี้ว่านโยบายเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรักษาความปลอดภัยของผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเนาะเขาเรียกว่าคัดกรองกันไปเลยว่าเฮ้ย อันนี้มันเป็นรถ Salvage Title ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุหรือไฟไหม้รถขึ้นมา ก็แสดงว่ามันเป็นความผิดของ user เนื่องจากตัวรถอาจจะมีความผิดพลาดทางบริษัทถึง Mark up เป็น Salvage Title นะครับ ซึ่งการรับประกันทุกอย่างจะถูก void หมดเลย ถ้าเป็น Salvage Title นะ ถูก void หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบตมอเตอร์ ต่อให้มีประกันอยู่ก็ถูก void นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยเทสลาก็ไม่รับประกัน ถ้าดังนั้นถ้าชนมาหรืออะไรมาเนี่ยเทสลาไม่รับประกันว่ามันจะไม่ระเบิดหรือมันจะไม่ไหม้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการดัดแปลงมา ซึ่งการเปิดแบตก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งถูกต้องขึ้นมาบนโพสต์เลยนะครับผมที่เขียนว่าถูกเปิดแบตมาแล้วจะไม่กล้าซ่อมให้เนื่องจากถูกเปิดแบตมาแล้ว มันเป็นความปลอดภัยของช่าง แล้วก็เป็นความปลอดภัยของบริษัทด้วยที่แบบเดี๋ยวเปิดมาแล้วมันไฟไหม้กลางบริษัท อันนี้คือปี สองพันสิบเก้า นะครับ อันนี้ฟังดีๆเนาะ อันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า โดยที่ Salvage Title จะถูกล็อกอีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามใช้ Tesla Supercharger ดังนั้นวิธีการเช็คง่ายๆเลยว่ารถเป็น Salvage Title หรือเปล่าในอเมริกาในช่วงนั้นนะ ก็คือเอารถไปชาร์จ Supercharger ดู ถ้าลิงก์กับบัตรเครดิตแล้วมันชาร์จไม่ได้ ก็แสดงว่ารถคันนี้เนี่ยเป็น Salvage Title คือไม่สามารถชาร์จ Supercharger ได้ แต่ในเดี๋ยวก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีนะ ผมขึ้นมาเป็นคำเตือนให้เลยนะครับ มันเขียนว่า Battery Warning and Caution คือ High Voltage System เนี่ย must service only by trained technician นะครับ ถ้าเกิดเราไปแกะแบตโดยที่วิศวกรคนนั้น หรือช่างที่ซ่อมรถไม่มีใบประกอบวิชาชีพ หรือ Certificate ที่ Tesla กำหนดวางไว้นะฮะ ก็จะถูก void warranty ไม่พอนะ ถูก void การ service ด้วย อันนี้คือเงื่อนไขของ Tesla Global เลย มันเขียนไว้เลยนะ แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้ Tesla บอกเลยว่า Tesla สามารถ deny repair ได้ มันเขียนไว้เลยนะ เขียนว่า this policy imply that Tesla สามารถ deny repair ได้ ต้องวงเล็บว่า deny repair นะครับ ไม่ใช่ replacement นะ อันนี้แยกกันนะ เดี๋ยวเราจะคุยกันให้เข้าใจ repair คือการซ่อม replacement คือการเปลี่ยนแบตทั้งลูก ทั้งทั้งแพ็คเลยนะครับ Tesla ไม่ได้บอกว่าจะไม่เปลี่ยนแบตให้ แต่บอกว่า deny repair ก็คือถ้าคุณเอารถแบบนี้เข้ามาเนี่ยเราไม่ซ่อม เพราะเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะเกิด thermal runaway หรือจะเกิดไฟไหม้แบตก็ thermal runaway ก็คือมันแบตมันอาจจะมีโอกาสไหม้ระหว่างที่เราซ่อมเซลล์แบตก็ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรมา อันนี้ก็คือปี สองพันสิบเก้า นะครับคราวเนี้ยพอเกิดกฎนี้ขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ผู้ใช้งาน Tesla ก็ออกมาโวยเลยในปี สองพันยี่สิบ ในผู้ใช้งาน Tesla ใน Reddit หรือในหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็ออกมาโวยว่า เฮ้ยเดิมทีเนี่ย Tesla สั่งห้ามรถยนต์ที่มี Salvage Title ใช่ไหม ก็คือที่ผมพูดไปว่าไม่ให้สามารถเข้าเครือข่าย Tesla Supercharger ได้ แต่ว่าสามารถชาร์จ ดี ซี Fast Charge ของของยี่ห้ออื่นได้นะ ที่ไม่ใช่ Tesla อันนี้ก็ตลกเหมือนกัน โดยเหตุผลหลักว่ากังวลความปลอดภัย ซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้แบตไฟไหม้ได้ อันนี้คือเป็นความคิดของ Tesla นะเขาก็ไม่อยากจะรับผิดชอบเรื่อง ถ้าเกิดรถมันเป็น Salvage Title ไปแล้ว ถูกชนมาแล้ว อันนี้ make sense แต่บางทีลูกเห็บตกใส่มันก็เป็น Salvage Title ป่ะ เพราะว่ามันเคลมทั้งคันไง ความเสียหายมันมากเกินไปเขาให้เช็คมา และรถคันนี้เจ้าของรถอาจจะไปซ่อมเองคว้าเงินไว้แล้วก็ไปซ่อมเองก็มีนะครับ มันก็เลยนำมาสู่ความขัดแย้งนะครับ ก็จะมีจะมีความขัดแย้งคือกับรถที่มันเป็น Salvage Title หรือว่ามันเป็นรถที่มีการซ่อมมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับการยืนยันว่าสามารถใช้ Tesla Supercharger ได้เนี่ย รถ Tesla เท่ากับขยะเลยนะครับ ความหมายอะไรรถ Tesla เท่ากับขยะ ถ้ามีการเคลม Salvage Title ไม่ว่าจะเป็นลูกเห็บตกใส่หรือรถชนมาหรือซ่อมแล้ว แต่ไปซ่อมข้างนอกมา แต่ปรากฏประกันให้เป็น Salvage Title รถคันนั้นก็จะถูกปฏิเสธในการใช้งาน Tesla Supercharger เท่ากับว่ารถคุณไม่สามารถในอเมริกาเนี่ยคุณไม่สามารถใช้ Charging Network อื่นได้นะ ให้มันสะดวกสบายเท่า Tesla ก็เท่ากับว่ารถคุณเนี่ยวิ่งได้แค่ในเมือง อารมณ์เหมือนกับรถที่ไม่มี ดี ซี Fast Charge เลยอะอย่างนั้นเลยนะ เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยสถานีชาร์จ ดี ซี ที่รองรับ Tesla ได้อะไม่มีเลย จะต้องซื้อหัวปั๊มแปลงด้วย และไอหัวแปลงนี่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ดังนั้นเรียกได้ว่ารถคันนี้คือขยะเลยครับ ไม่สามารถขับไปไหนได้ ราคารถเทสลามือสองเนี่ยจะตกฮวบเลยนะ เพราะว่าต้องมองอย่างนี้ รถที่พอมันใช้ไปนานๆ มันเก่าไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสเสื่อมสภาพ มันมีโอกาสเสียพัง เขาอาจจะซ่อมเอง ซึ่ง Tesla ไม่เปิดซ่อม right to repair เนาะไม่ไม่เปิด right to repair ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกับคำพูดของอีลอน ถ้าเราย้อนกลับไปคำพูดของอีลอนเนี่ย อีลอนเคยบอกว่า เฮ้ย รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาเนี่ยคุ้มประหยัด ซื้อมาเนี่ยประหยัดคุ้ม แต่หารู้ไหมมาเจอ Salvage Title เข้าไปเนี่ย จากรถที่เคยซื้อมาคันละล้านหกสองล้านบาท แม่งเหลือคันละ สามสี่แสนบาท เพราะว่ามันเจอ Salvage Title เข้าไปคนที่เขาถือครอง Tesla อยู่ หรือคนที่วางแผนที่ซื้อ Tesla อยู่เขาก็มองว่าแบรนด์นี้แบรนด์ขยะละณวันนั้นนะ ปี สองพันยี่สิบ คิดดูดิ รถเป็นอะไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆ สมมุติง่ายๆนะ แบบว่าอย่างยกตัวอย่างเคสที่ท่อน้ำหักนะครับ พอท่อน้ำหักไปให้อู่แถวบ้านยกดูเพราะว่าเผอิญเผอิญจังหวัดคุณไม่มี Tesla Service Center อู่แถวบ้านแค่ยกเฉยๆ พอเอาไปเข้าศูนย์อ้าวเขาบอกมีการแตะตัวนู่นตัวท่อนี่ไม่ซ่อมให้รถกลายเป็นขยะไปเลยนะครับ รถซื้อมาประมาณล้านหกกลายเป็นขยะไปเลยอ่ะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยกฎนี้มันแข็งไปมันมันเข้มไปหน่อยนะครับนโยบายเนี่ยไม่สอดคล้องกับสิ่งที่อีลอนพูด การที่จะมาจำกัด Salvage Title ไม่ให้เข้า Tesla Supercharger ได้ ซึ่งประชากร Salvage Title รถรถ Tesla มันมีเยอะมาก มันก็อาจจะไม่ได้ครึ่งครึ่งแต่มันก็มีเยอะในระดับที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันอย่างต่ำเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะมาห้ามรถ Salvage Title ชาร์จ Tesla Supercharger เนี่ยเท่ากับว่าตลาดรถ Tesla มือสองเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงพินาศไปกว่านี้นะครับเขาก็เลยมองว่ามันจะต้องมีกลไกในการตรวจสอบรถสิ และอีกอย่างอีกข้อหนึ่งเลยนะที่ทุกคนตั้งข้อสังเกตในวันนั้นนะครับปี สองพันยี่สิบ เขาบอกว่า Tesla จะเปิดให้รถยี่ห้ออื่นมาชาร์จใน Tesla Supercharger แล้วเขาก็เลยตั้งคำถามว่า แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงสมมตินะเขาเปิดให้ Chevy Bolt ผมเข้าไปชาร์จ Tesla Supercharger Chevy Bolt ผมอาจจะเป็น Salvage Title มาก็ได้ เช็คไม่ได้นะ เพราะว่า วิน number ของ Chevy Bolt มันลิงก์กับเครื่องเท่านั้นเอง แต่ตัวแบตเตอรี่หรืออะไรก็ตาม มันไม่ได้ลิงก์กับระบบของ Tesla ที่มันอยู่ในคลาวด์หรือ Tesla Headquarter เลย ดังนั้นเนี่ย Chevy Bolt ผมอาจจะไหม้คา Tesla Supercharger ก็ได้ หรือจะมีการตรวจสอบได้ยังไง เท่ากับว่าถ้าคุณยังใช้ระบบแบบ Salvage Title ใส่รถ Tesla แล้วไม่ยอมซ่อมให้หรืออะไรอย่างนี้นะ หรือไม่ยอมตรวจสอบให้ ผมไปซื้อยี่ห้ออื่นขับไหมแล้วมาชาร์จ Tesla Supercharger ไหมอีลอนก็นั่งไม่ติดโต๊ะละแล้วตอนนั้นรู้สึกทีมงาน Tesla ก็นั่งไม่ติดโต๊ะกันแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ อนาคตชื่อเสียง Tesla มันก็ไม่ต่างกับแบรนด์ขยะนะ ก็คือใช้แล้วทิ้งไง ซ่อมไม่ได้ แต่ซ่อมเนี่ยก็ต้องซ่อมผ่านเทสลาแล้วสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุมา แล้วปรากฏว่าช่างแถวนั้นเขา ยกรถขึ้นมาดูหรือช่างแถวนั้นเขาคือเมืองนั้นไม่มีไม่มีศูนย์ซ่อมเทสลาเลยอ่ะมันมีนะในอเมริกาบางเมืองหาศูนย์ซ่อมเทสลาไม่ได้ต้องขับรถไปอีกประมาณสามร้อยกิโลเพื่อจะไปซ่อมรถก็มีดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าผมอยู่เมืองที่ไม่มี Tesla Service Center ผมไม่ซื้อเลยนะเพราะว่าผมจะมีปัญหาในระยะยาวอันนี้ก็ที่เกิดขึ้นเนาะพอหลังจากเสียงปัญหาเนี่ยมันลามทุ่งอ่ะเป็นไฟลามทุ่งเลยนะดังมากขึ้นมาอีลอนก็เลยยอมเทสลาก็เลยยอมเลยสร้างโปรแกรมขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเรียกได้ว่าโปรแกรมนี้มีโปรแกรมตรวจสอบรถยนต์ที่มีกรรมสิทธิ์ Salvage Title คือคุณรถคุณเป็น Salvage ใช่ไหมแต่ว่าคุณอยากใช้ Tesla Supercharger มาเข้ามาเดี๋ยวเราตรวจให้เราตรวจ High Voltage Battery คุณเราตรวจระบบมอเตอร์คุณระบบ leaking ต่างๆระบบสายไฟต่างๆว่าใช้ในมาตรฐานของ Tesla อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆ High Voltage Battery มีสายตัวสีส้มเนาะที่ไป connect กับตัวแบตเตอรี่กับมอเตอร์คุณไม่ได้ไปตัดมันนะแล้วคุณไม่ได้ไปต่อมันนะคือทุกอย่างสายไฟเหมือนเดิมไม่มีการตัดแต่งสายไฟไม่มีการเคลื่อนย้ายแบตเตอรี่แบตเตอรี่ยังอยู่ในรูปทรงที่ไม่โดนกระแทกจนแบบบุบบี้อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันจะมีวิธีการเช็คหลายๆอย่างรวมไปถึงระบบน้ำหล่อเย็นซึ่งไอตัวระบบการตรวจสอบเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองอย่างด้วยกันนะครับการตรวจสอบความปลอดภัยแรงดันสูงก็คือเช็คระบบไฟทั้งรถนะครับว่าระบบแรงดันสูงแบตเตอรี่มันใช้งานได้ปกติอย่างที่สองก็คือตรวจสอบระบบชาร์จเร็วก็คือจะทำการชาร์จไปแล้วดูซิว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่มันจะขึ้นลงแค่ไหนซึ่งช่างข้างนอกสามารถซ่อมได้นะและจากนั้นปุ๊บมาจ่ายตังค์ให้เทสลาประมาณเก้าร้อยเหรียญเนี่ยเรามีใบเสร็จอยู่เพื่อทำการ verify ว่ารถรถชั้นเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือน clean title car อันนี้ดีนะเพราะว่า Tesla อารมณ์มารวยให้คือเปิดช่องโหว่ให้นิดนึงว่าจะซ่อมข้างนอกก็ไม่ซ่อมกันแต่ถ้าแบตเตอรี่บุบมีรอยหรืออสายไฟขาดหรือคุณไปตัดต่อสายไฟมาอันนี้เราไม่เอารถคุณกลับมาในระบบ Tesla Supercharger นะครับซึ่งอันนี้มันก็ตรงกับนโยบายของอีลอนอีลอนบอกว่ารถ Tesla จะเป็นรถที่ low maintenance ซึ่งต้องทำให้ได้สิถ้าเกิดคุณไม่อนุญาตให้เขาซ่อมแล้วเขาจะไปซ่อมกับใครอะ void warranty เนี่ยแน่ใจอยู่แล้วว่าต้อง void ถ้าคุณไปแกะแบตแต่ถ้าไม่อนุญาตให้เขาซ่อมแล้วเขาจะไปซ่อมกับใครเออเท่ากับว่ามันเป็นขยะไปเลยรถคันนั้นนะซื้อมาคันละล้านสองล้านสามล้านก็ได้สองสามล้านเป็นขยะไปเลยมันขัดแย้งกับนโยบายของอีลอนเลยนะเพราะอีลอนบอกว่า low maintenance car no service at all ก็คือถ้ามันมีปัญหามันต้องจัดการให้ได้รวมไปถึงอันนี้นะคือประโยชน์ของผู้ใช้งาน Tesla ที่จะได้รับจากโปรแกรมเนี่ยที่อีลอนเปิดในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือว่า Tesla ทุกคันจะกลับมาใช้ Tesla Supercharger ได้แต่ต้องมีการ notarize หรือ verify ผ่านระบบของ Tesla ที่ไม่ได้มาตรฐานของ Tesla เลยนะอย่างที่สองก็คือมูลค่าของตลาดมือสองของ Tesla มันก็จะกลับมาทรงตัวคุณลองคิดง่ายๆแล้วกันผมอาจจะยกตัวอย่างรถที่มันแย่มากๆในอเมริกาที่แบบโอ้โหยี่ห้อนี้ราคาลูดลงดินระนาวเลยนะก็อย่างเช่นพวก Cadillac ก็ได้ปีลึกๆเนี่ย Cadillac หรือจะเป็นรถยุโรปก็ได้ปีลึกๆเนี่ยโอ้โหรถยุโรปราคาดิ่งมากเลยในอเมริกาแต่ในทางกลับกันรถญี่ปุ่นในอเมริกา Toyota เอย Honda เอยราคาแข็งมากเอาง่ายๆ Honda ซี อาร์ วี ปี สอง พันยี่สิบสอง นะครับ เท่ากับ Model Y Performance ผมอะ Model Y Performance ผมถูกกว่า Honda ซี อาร์ วี Honda มือ สอง ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยที่อเมริกาขายแพงกว่า Tesla Model Y มือ สอง เพราะอะไร เพราะมันซ่อมง่าย ซื้อง่ายขายคล่องแน่นอน รถที่มันซ่อมง่าย รถที่มันมีอะไหล่เลย รถที่เขาสามารถซื้อไปแล้วไปซื้ออะไหล่มาซ่อมได้ ซึ่งรถญี่ปุ่นเนี่ยเป็นรถที่ถูกใจคนอเมริกามากนะครับ ถ้ารองลงมาจากรถยนต์ไฟฟ้านะ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไรจากอุบัติเหตุเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้มาก แต่ถ้าโดนอุบัติเหตุเข้าไปก็อย่างที่บอกเจ็บปวดน่าดู แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะได้ประโยชน์อะไรก็ตามอย่างที่ผมเล่ามาทั้งหมด แต่ยังไม่ได้ประโยชน์อันสุดท้ายก็คือ right to repair Tesla ก็ยังไม่ได้ปล่อยอะไหล่ทุกตัวให้กับ user ไปซ่อมเองนะครับ บางตัวอาจจะให้บางตัวอาจจะไม่ให้ แต่อย่างน้อยเรื่องนี้มันก็บอกได้ว่า Tesla ใส่ใจ user นะ ถ้าคุณไม่ซ่อมรถ Tesla ให้เรา รถ Tesla ก็จะกลายเป็นขยะ ราคาตลาดมือสองก็จะรูดไปเลย เนี่ยเราประหยัดค่าน้ำมันแทบตายนะ สามสี่ ปี อาจจะคิดง่ายๆแล้วกันเดือนหนึ่งอ่ะผมประหยัดค่าน้ำมันไปประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ปีหนึ่งก็แสนกว่าบาทละสองปีก็ สองแสน ห้าปีก็ ห้าแสน ผมประหยัดเยอะนะ ห้าแสน แต่ตอนขายรถจากล้านหก ห้าปีผมเหลือแค่ สามแสน เพราะมัน right to repair ไม่ได้นะ หรือไม่ก็ไม่สามารถเข้าศูนย์เทสลาได้ถ้าเกิดแบตมันมีปัญหาโดยไปแบบให้ช่างข้างนอกแกะแบตหรือ accident เนี่ยแกะแบตอะเนาะเพราะเราไปเจอด้วยว่าแบตมันเซลล์ไหม้อย่างเคสนี้นะครับคือช่างเนี่ยพอจะแกะแบตมาเปลี่ยนแต่เขาบอกว่าที่เซลล์มันไหม้พอเซลล์มันไหม้เนี่ยเขาก็คุยกับประกันประกันบอกว่าอ่าถ้าเซลล์มันไหม้เนี่ยเราสามารถใช้ประกันในการเคลมแบตได้ เพราะว่ามันมันไม่ได้เกิดจากความผิดของ manufacturer แต่เป็นความผิดของ user ซึ่งมันอยู่ในครอบคลุมในกรมธรรม์ของประกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เคลมได้ แต่ปรากฏว่าทางศูนย์บางประเทศเขามองว่าเอ๊ะมันเคลมไม่ได้นะ เพราะว่ามีการแกะแบตมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันประเด็นนี้อย่างหนึ่งแล้วกัน จริงๆเนี่ยผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วในโพสต์นี้นะครับใน Blink Drive ไปอ่านกันได้ หลักๆก็คือว่าไม่ว่าเราจะซื้อรถ Tesla มาใช้ยังไงก็ตาม จากประเทศไหนก็ตาม ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณซื้อ Tesla จากประเทศอังกฤษไปซ่อมที่เยอรมันเขาต้องซ่อมให้คุณ <laughs> เพราะเพราะมันคือ Tesla ใช่ไหมเหมือนกันผมขับ Tesla จากอเมริกาไปเสียที่แคนาดาเขาก็ต้องซ่อมให้ผมเพราะมันคือ Tesla ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะซื้อรถจากประเทศไหนไปใช้อีกประเทศหนึ่งถ้ามันผลิตจากโรงงานเดียวกันนะต้องโยงในผลิตจากโรงงานเดียวกันมันจะใช้ part เดียวกันอยู่แล้วล่ะมันแต่มันต่างกันแค่ปี ซึ่งการเบิก part เนี่ยมันก็ยังเบิกจาก Official ได้อยู่ มันควรจะซ่อมได้นะครับอย่างเช่นรถตัวอย่างรถ Grey คันนี้เหมือนกัน คือจะบอกว่ามันเป็นรถที่นำเข้าจากฮ่องกงนะเลยซ่อมไม่ได้ หรือนำเข้าจากอังกฤษซ่อมไม่ได้ อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ถ้าลูกค้ามีตังค์จ่ายยังไงเราก็ต้องดิ้นรนที่จะซ่อมให้เขาเพราะมันยี่ห้อเทสลาเราไม่ใช่ไปแต่งรถแล้วมันกลายเป็น Honda Accord <laughs> มันไม่ใช่แต่งรถเสร็จปั๊บมันจะกลายเป็น Toyota Camry เนาะอันนี้ต้องเข้าใจนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยผมก็อาจจะยกเคสมาใน Blink Drive Post ตรงนี้ไปเยอะมากแล้ว แต่ผมขอคุยเรื่องนิดนึงอีกนิดนึงแล้วกัน อันนี้คุยตามหลักเลยนะ ถามว่าถ้าเราซื้อรถไปแล้วเราเผลอให้ช่างมันแกะแบตอ่ะช่างเขาอาจจะแกะแบตมาแล้วซ่อมไม่เสร็จนะครับถามว่า เราจะสูญเสียอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ถ้าเราซื้อ Official เราจะสูญเสียประกันแบตไปเลย แบตมอเตอร์พังหมดเลย Powertrain โดนวอยทันที เพราะคุณไปแกะแบตในอายุประกัน ซึ่งน้อยมากที่คนจะทำ มันมีเหตุผลอะไรอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ในประกันเราคงไม่ไปแกะแบตเล่นใช่ไหม อันนี้ make sense การที่เราวอยประกันลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าแกะแบตมาเอง อันเนี้ย make sense นะ แต่นี่เชื่อไหมในอเมริกาเนี่ย ผมเอาเคสตัวอย่างมาเนี่ย Tesla Model S แกะแบตแบบแกะเลยนะ แกะแบบแกะออกมาเป็นโมดูลมาตั้งตั้งตั้งเลยอะแล้วประกอบเข้าไปใหม่ แล้วปรากฏว่ากลับไปที่ศูนย์เพราะว่า เอ็ม ซี ยู มันเสียเนี่ยเขาก็ไปทำการอัปเดตฮาร์ดแวร์ แล้วคือคือเหมือนกับลง เอ็ม ซี ยู ใหม่เนาะแล้วก็อัปเดตฮาร์ดแวร์ ปรากฏว่าทางศูนย์ไปเจอว่าคุณเอาแบตคือ Model S คันนั้นมันเป็นแบต หกสิบ กิโลวัตต์อาวเนาะเขาไปเอาแบต เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวมาใส่อ่าศูนย์เจอศูนย์ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวทำการล็อกเอาซอฟต์แวร์ไปล็อกแบตให้มองเห็นได้แค่ว่ามีแค่ หกสิบ กิโลวัตต์อาวโอ้โห เจ้าของรถโมโหมาก เจ้าของรถแบบ เฮ้ย บ้าปะวะ มันมาล็อกแบตเราได้ยังไง เราเปลี่ยนแบตแบตที่เราใช้เนี่ยก็เป็นของ Tesla และที่ตลกก็คือว่า Model S คันนั้นสามารถเข้าศูนย์ Tesla ได้นะ เพราะว่าแม้กระทั่งเขาแกะแบตเละเทะขนาดนั้นนะศูนย์ Tesla ยังยอมรับที่จะเข้าไปซ่อมนะครับ ดังนั้นผมมองว่าควรจะพิจารณาเคสหลาย ๆ เคสในอนาคตที่ไทยถ้าเขาแกะแบตหรืออะไรก็ตาม แล้วมันไม่ได้ทำให้โครงสร้างเบี้ยวอะไรนะ เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้อีกทีว่ามันควรจะได้ซ่อม มันควรจะได้รับการบริการ เพราะมันก็คือรถเทสลาเหมือนเดิมนะเออเคสนั้นเนี่ยคืออ่ะก็จบไปนะครับทำเป็นโพสต์ขึ้นมาแล้ว ก็คือว่าเขาแกะแบตขึ้นมาแกะแบบไม่มีเหลือสภาพดีเลย <laughs> คือแบบแกะออกมาเรียงกันเป็นโมดูลเลยนะ แล้วประกอบเข้าไปใหม่นะครับกลายเป็นแบต เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวซึ่งเคสนั้นเนี่ยก็ได้ซ่อมตลกดีแต่ซ่อม เอ็ม ซี ยู นะไม่ได้ซ่อม High Voltage System แต่ Tesla ไม่ปฏิเสธแบบเฮ้ยแกะแบตมาเหรอ ฉันไม่ซ่อม เอ็ม ซี ยู ให้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือก็ซ่อมมันก็คือรถ Tesla เหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วแถมยังจะไปแอบล็อกซอฟต์แวร์ ปรากฏว่าเคสนั้นเนี่ยเขาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ทาง Tesla ยอมก็คือปลดล็อกให้ตัวรถสามารถอ่านแบต เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวได้ เจ้าของก็บอกเออมันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะฉันฉันเปลี่ยนแบตฉันไปเองอ่ะเออคุณจะมายุ่งอะไรกับตรงนี้อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในเคสนะครับอย่างที่สองก็คือเขาจะเลี่ยงที่จะซ่อมแบตให้คุณได้ไหม ผมเชื่อว่าอันนี้ผมตอบในแง่ของเป็นคนกลางเลยนะ ทั้งเป็นฝั่ง User แล้วก็ฝั่ง Official Tesla ทุกประเทศเลย ทางศูนย์บริการ Tesla ทุกที่จะมีโอกาสนะครับ อันนี้คือเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ มีสิทธิที่จะบอกว่าผมไม่ซ่อมแบตให้คุณได้ เพราะมันมีการแกะแบตมาก่อน เราไม่รู้ว่ามันเกิดเซลล์ไหนมันเกิด thermal runaway หรือเปล่า เกิดผมแกะมาปุ๊บโดนออกซิเจนมันเกิดออกซิไดซ์ตุ้มขึ้นมา เออ อันนี้เขาจะไม่ซ่อมให้เราได้ เขาเรียกว่า repair of tamper battery เนี่ยเขาเขาเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมทำแน่นอนนะครับ อันนี้หนึ่งเลยนะหนึ่งเลยนะ คือเขาไม่ยอมทำแน่นอน แต่อย่าลืม อันนี้ก็คือต้องบอกว่า คือมันจะมีความซับซ้อนความปลอดภัยของพนักงาน กลัวว่าที่ทำงานจะไหม้นะครับ อันนี้อันนี้ได้ แต่อย่าลืมคุณเสนอเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เขาได้ อันนี้อันนี้อันนี้คือมันมัน make sense นะที่คุณไม่ซ่อมให้เขา แต่คุณไม่สามารถไล่เขากลับบ้านพร้อมกับรถที่มันพังได้ คุณจะต้องมีoption ที่ สอง ให้เขา ก็คือแบตอ่ะมันอยู่ในสภาพที่แกะมาแล้ว เราไม่อยากไปแตะมัน เพราะถ้าเราแตะมันขึ้นมาเดี๋ยวคุณก็หาว่าเราไปทำให้แบตมันพัง ถูกต้อง แต่คุณต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แพ็คใหม่ให้เรา คือให้ลูกค้าได้ เสนอ option ไปเลย แปดแสน หกแสนได้ อันนี้คือเกิดขึ้นจริงๆในอเมริกา คือคุณคุณแกะแบตมาเลยนี่ เออ เราไม่รู้เหมือนกันว่าคุณไปแกะเปลี่ยนเซลล์อะไรมาบ้าง คุณอาจจะไปเอาแบตพานาอย่างเงี้ยคุณไปเอาใส่ดูราเซลมาใส่ก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่ผมไม่อยากแกะดีกว่า ผมไม่อยากไปยุ่งกับงานที่คุณทำมา แต่ว่าถ้าคุณอยากจะให้รถคุณกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม อาจจะชาร์จ Supercharger ไม่เข้า อาจจะมีปัญหาเรื่องการเร่ง แล้วรู้ว่ามันเป็นที่แบต มันจะมี defect cell แล้วคุณดันไปแกะแบตมา ทาง Tesla ที่อเมริกานะครับวงเล็บว่าอเมริกา จะต้องมี option ที่ สอง ให้ ไม่งั้นเขาโอ้โหฟ้องร้องกันตายเลยนะ <laughs> สู้กันมันเลยนะมึงซ่อมไม่ซ่อมให้เขาเนี่ย รถยี่ห้อเทสลาไม่ซ่อมให้เขานี่ตลกมากเลยนะ ก็คือต้องเปิด option ให้เขาคือ เราไม่สามารถซ่อมแบตให้คุณได้ แต่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่แพ็คให้คุณได้นะ เอาไหมเปลี่ยนให้หกแสนแปดแสนว่ากันไป มันควรจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้นี่คือพูดกันตามเนื้อผ้า อันนี้พูดกันตามเนื้อผ้า ไม่ได้บอกว่าใครถูกหรือใครผิด แต่กติกามันมันมันควรจะมีการที่ทำให้ user เขารู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เขาพึ่งได้อะ <laughs> ไม่ใช่ทำให้ user เขารู้สึกว่า เฮ้ย เราซื้อรถขยะมาหรือเปล่าวะ ช่างนู้นคนนู้นคนนี้เขามาแตะแบตไม่ได้เลยเหรอ แล้วอนาคตล่ะ สมมตินะหมดประกันไปอ่ะ ผมจะต้องมาจ่ายแบตก้อนละหกแสนอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ผมจะไปจ่ายเป็นโมดูลอย่างที่อีลอนพูดไม่ได้เหรอ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญน่ะจริงๆนะอีลอนเคยพูดคำพูดนี้ไว้ อีลอนเคยพูดไว้ว่าโมดูลหนึ่งอ่ะมันจะประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญถึง เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งถึงเวลาจริงๆทำไม่ได้เปลี่ยนทั้งแพ็คนะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็ขัดแย้งกับสิ่งที่อีลอนพูดอีกละ ถ้าเกิดเราไม่เปิด right to repair ให้กับ user เรียกได้ว่าถ้าถ้าจะมองกันในมุมของกลางๆนะไม่ได้เข้าข้าง user หรือไม่ได้เข้าข้าง Tesla นะควรจะมี option ให้เขาไม่ใช่เขาเอารถเข้าไปแล้วต้องนั่งรถแท็กซี่กลับบ้าน ควรจะมี option ให้เขาว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างกับรถคันนี้ เพราะมันยี่ห้อเทสลานะเขาอุดหนุนอีลอนเขาอุดหนุนเทสลาอาจจะไม่ได้ซื้อกับคุณโดยตรง หรืออาจจะซื้อมือสองมาจากคนอื่น แล้วก็มาซ่อมกับคุณ มันก็เป็นไปได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยี่ห้อเทสลามันคือพี่น้องกันนะครับ ถ้าคุณไม่รักเขาแล้วจะทำยังไง อนาคตตลาดมือสองมันก็มีปัญหาเนาะอันนี้ก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่เทสลาที่แวะเข้ามาดูคลิป Blink Drive ด้วย หรือฝากถึง user ไปด้วยว่าต้องรู้ว่าสิทธิความถูกต้องของเราอะเออ right ของเราคือมีอะไรบ้างนะครับเพื่อปกป้องตัวเอง ในอเมริกาถ้าเคสแบบนี้เนี่ยมันก็ควรจะอะลุ่มอล่วยจบที่ว่าเปลี่ยนแบต แต่จะมีเคสไหนที่ Tesla ไม่ยอมซ่อมให้หรือไม่ยอมเปลี่ยนแบตให้ อันนี้เรามาคุยกันหน่อยละกัน แบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันเสียแล้วถูกเปิดมาก่อนนะ ถูกเปิดมาก่อนด้วย มีมีหนึ่งหนึ่งเคสแล้วที่เราเล่าไปว่า Tesla สามารถปฏิเสธไม่ซ่อมเพราะว่าเห็นรอยเปิดละแล้วเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจะมีโอกาสเกิด thermal runaway ก็คือแบตเตอรี่มันอาจจะมีโอกาสที่เจออากาศ แล้วจากนั้นปุ๊บก็ทำการลุกติดไฟ เป็นไปได้ โอเค เห็นด้วย แต่อย่างที่ สอง ถ้าเขาจะไม่ซ่อมให้จริงๆนะ คือเขาจะไม่ซ่อมแล้วไม่เปลี่ยนให้เลย โครงสร้างแบตถูกรื้อถอนหรือมีการยุบตัวของโครงสร้างแบตหรือโครงสร้างรถเลย คือมันมีนะเคสที่แบบว่าโดนชนมาแล้วก็มาย้อมแมวขายในอเมริกา <laughs> ก็มี นะครับแล้วคราวนี้โครงสร้างตัวถังอ่ะมันเบียดแบตลังแบตอ่ะจนแบบมันเบี้ยวไปแล้วอ่ะถ้าคุณถอดแบตเก่ามามันถอดได้ แต่คุณใส่แบตใหม่ไปมันใส่ไม่ได้ เพราะตัวโครงสร้างรถมันเบี้ยวไปแล้ว อย่างเงี้ยเขาสามารถปฏิเสธแม้กระทั่งการซ่อมแล้วก็การเปลี่ยนแบตได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องแฟร์ให้กับ Tesla ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณสักแต่ว่าจะเอาวิดีโอ Blink Drive ไปเปลี่ยนแบตอย่างเดียวเลยนะ โดยที่แบบไม่ไม่ได้ดูเหตุผลเลยอ่ะอย่างที่ สองจุดหนึ่ง แล้วกันอ่ะอย่างที่ สองจุดหนึ่ง ถ้าคุณเคยไปตัดต่อสายไฟที่เป็น High Voltage System ก็คือจะเป็นสายสีส้มเนาะไปตัดต่อสายไฟไปตัดแต่งสายไฟ ซึ่งผมเอาจริงๆยังคิดอยู่ในว่า scenario ไหนคุณกล้าบ้าบินขนาดว่าให้ช่างไปตัดต่อสายไฟเล่นในรถได้ แต่ถ้าเป็น low voltage เนี่ยผมเชื่อว่ามันทำได้ ก็อย่างเช่น เวลาคุณจะทำประตูดูดหรืออะไรก็ตามเนาะมันก็ช่างบางคนก็ตัดสายไฟเลย แต่มันไม่ควรจะทำให้ระบบ high voltage มีปัญหา ถูกต้องไหมคือถ้าไปยุ่งกับ พี ซี เอส ได้ อันนี้คือ void void แน่นอน อาจจะมีปัญหาโดยที่ว่าอาจจะไม่ซ่อมให้ แต่ต้องเปลี่ยนอะไรให้ ไม่ซ่อมให้อะถูกต้องนะ แต่ต้องเปลี่ยนอะไรให้ได้ หรือไปทำให้ระบบของ cooling เสียอ่ะอันนี้ก็ต้องไปดูกันว่าคุณใส่ปั๊มเพิ่มไหมสมมติมันมีปั๊มห้า ห้า พี เอส ไอ มา สอง ตัว คุณไปไล่ใส่ สี่ ตัวเงี้ยโอ้ยอย่างนี้ระบบน้ำเขาพังหมดเลย ไม่ซ่อมให้แต่จะเปลี่ยนระบบให้ทั้งหมดได้ แต่ว่าถ้ามันไปลิงก์ถึงแบตด้วยเมื่อไหร่เนี่ยเขาอาจจะปฏิเสธการเปลี่ยนแบตเลยก็ได้ เพราะว่าคุณไป modify มันเกินสเปคของโรงงานนะครับก็อาจจะต้องมีการเจรจากัน ถึงตรงนั้นจริงๆ ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาก็คงฟ้องร้องกันทันระบบทนายแล้วล่ะว่าอ้าวทำไมไม่ซ่อมให้ล่ะ ก็มีมีมีมันก็เป็นเคส by case ไป แต่ว่าอย่างน้อยก็คืออย่างที่บอกคือถ้าไปตัดต่อสายไฟ high voltage เมื่อไหร่ ผมเชื่อว่าเขาก็คงไม่อยากจะแตะรถละเขาถ้าเขาจะแตะจริงๆเขาต้องเปลี่ยนระบบสายไฟ high voltage ทั้งรถแล้วมันไม่ใช่ถูกๆค่าแรงในอเมริกาแพงมากนะครับอย่างที่สองก็คือโครงสร้างรถถ้ามันบุบขึ้นมาแล้วมันไปโดนรังแบตด้วย เขาจะปฏิเสธการเปลี่ยนแบตได้ด้วยแน่นอน เพราะมันใส่ก้อนใหม่ไปไม่ได้อะมันบุบ <laughs> มันมันโครงสร้างมันบุบมันไปดันรังแบตเก่าเนาะประมาณนี้แล้วกันอ่าโดยสรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะฮะสรุปในคลิปนี้เลยถ้าจะให้ผมสรุปให้ก็คือว่าผมอยากให้ user มีฐานข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็จะได้เอาเรื่องที่ถูกต้องไปคุยกัน อยากจะให้สังคมรถยนต์ไฟฟ้าโดยที่เริ่มต้นที่เทสลาก่อนละกันเพราะผมอยู่อยู่อเมริกาเนาะผมใช้แต่เทสลาผมยังไม่เคยใช้รถยี่ห้ออื่น ผมเลยไม่รู้ว่า community เขาเป็นยังไงด้วยนะครับในในในไทย ก็ผมอยากให้เทสลาเนี่ยน่าจะเป็น community หลักที่คุยกันแล้วว่ารถมือสองเวลาดูรถมือสองเทสลาดูยังไงทำขายต่อยังไงให้ราคามันไม่ตก หรือตกก็ไม่มาก เพราะมันมีช่างที่สามารถซ่อมได้ในบางจุด หรือศูนย์ที่สามารถเปิดโอกาสให้รถกลับมาเพื่อ service ได้นะครับอยากเห็นข่าวแบบนี้มากกว่า ไม่ได้อยากเห็นข่าวว่าเฮ้ยรถเข้าศูนย์ไม่ได้ อันนี้มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ในในความคิดผมนะ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องการเมืองภายในว่าเอ้ยคุณไม่ได้ซื้อรถเรานี่คุณซื้อรถมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ท้ายที่สุดนั้นอ่ะก็คือพี่น้องกัน ถ้าเขายินดีจ่ายตังค์ทำไมคุณจะไม่ซ่อมให้เขาจริงไหมเออมันมันคือเงินแหละมันคือเงินเลยล่ะ อย่างที่ สอง เลยที่ผมอยากจะคุยนะครับ ก็คือว่าเวลาข่าวเสียเนี่ยมันออกไปเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลดีกับ user หรือแบรนด์เลย แล้วพอแบรนด์ take action ช้า มันก็เลยทำให้ยอดขายระยะสั้นหรือระยะยาวมีผลกระทบไปด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงค่าประกันด้วย ซึ่ง ผมอยากจะอ้อนวอนอ้อนวอนตรงนี้เลยละกันว่าอยากให้แบรนด์ออกมาแสดงความโปร่งใสกับอะไรต่างๆ ของรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาไม่ว่าจะเป็นตัวแบตหรือมอเตอร์ ถามว่าซ่อมเร็วอยู่แล้วไหมทุกวันนี้รู้สึกเลยว่า body shop ซ่อมเร็วกันมาก แต่ว่าเรารู้สึกว่า bottleneck ของยอดขายเทสลาอันนี้ต้องพูดตามเนื้อผ้าแบบตรงๆเลยนะอ่าอย่าโกรธกันนะสำหรับคนที่เป็นคนขายรถเทสลาอยู่ คือ bottleneck ของ Tesla ทุกวันนี้ไม่ใช่การบริการหลังการขาย ไม่ใช่ประกันรถ Tesla ไม่มีปัญหาเลย ไม่ใช่ loaner car ไม่มีปัญหาเลย แต่เป็นเรื่องค่าประกัน คือค่าประกันมันเป็นอะไรที่เราคุยกันมาตั้งแต่ day one ละที่มันเข้ามาว่าเฮ้ยค่าประกันเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง รถเกหกหมื่นบาท พอ Tesla Official มาทำตลาดในประเทศ ราคาก็ตึงอยู่แถว ห้าหมื่นหกหมื่น บาท มันต้องมีการที่ Tesla ต้องเข้าไป take action แล้วล่ะว่าเราจะทำยังไงให้ค่าประกันมันถูกกว่านี้ และ user สามารถใช้รถ Tesla ได้เหมือนกับรถราคาไม่เกิน สอง ล้านบาทนะทุกวันนี้คนที่ใช้รถ Tesla จ่ายค่าประกันนี่ค่าประกันเราแพงกว่ารถคันละสองล้านห้าไปแล้วนะสามล้านไปแล้ว ซึ่งอันนี้อันนี้ผมก็ฝากนิดนึงแล้วกัน ผมคิดว่าค่าประกันในไทย มันไม่ค่อยสมมาตรกับราคารถที่ขายในไทยนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากไปถึงผู้บริหารด้วย ถ้าเกิดฟังอยู่ก็แชร์กันไปได้นะครับ ให้ถึงผู้บริหารว่าน่าจะลงมาดูหน่อยเรื่องค่าประกัน ผมบอกตรงๆว่าคนที่เลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเทสลานะ ผมพูดตรงนี้เลยนะ ผมบอกตรงๆเลยว่าคนที่เลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาเขาไม่มองรถ อี วี ค่ายอื่นแน่นอน คนที่เลือกซื้อ iPhone เขาก็คงไม่ได้มอง Android Phone มาเป็นหลัก เขาเลือกไปที่ iPhone เลย คนที่ซื้อ Samsung Android เหมือนกัน เขาก็คงไม่ได้ไปเลือกซื้อ iPhone เป็นหลักใช่ไหมตลาดมันมี target customer ของมันแล้วดังนั้นเนี่ยไอ้ target group นี้เนี่ยเปลี่ยนใจจาก Tesla ไปยี่ห้ออื่นนะคุณต้องไปดู feedback กันอีกว่าเพราะอะไร ผมว่าหนึ่งในนั้นคือค่าประกัน คือมันทำใจไม่ได้จริงๆอ่ะที่จะต้องซื้อรถคันละล้านกลางๆอะเนาะแล้วค่าประกันมันขนาดเนี้ยใจรักเทสลานะแต่ยังไม่ไม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าประกันวันนี้ ก็เลยยังไม่ออก ก็มีนะ user อย่างนี้ผมมาคุยกับผมหลังไมค์เยอะ แล้วก็ user ที่ฉันว่าฉันไป <laughs> ฉันไปออกยี่ห้อนี้ดีกว่าไหมเพราะว่าค่าประกัน XPeng ก็ได้อะพูดง่ายๆเลยพูดชื่อขึ้นมาเลยก็ได้ XPeng ก็ได้โอ้โอ้ยยู Model Y มันดีกว่าหมดเลย ทุกอย่างดีกว่าหมด ยกเว้นค่าประกันไปออก XPeng ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่า bottleneck ของยอดขายใน Tesla ในไทยคือค่าประกัน Tesla Supercharger ช่วงหลังมาทำดีหมดแล้ว ผมไม่อยากตำหนิอะไรเลย เพราะมันดีจริงๆ ดีขึ้นมาเยอะมาก จากที่เราตำหนิไปในคลิปนี้นะครับ ขึ้นไปดูได้เลยนะคลิปนี้นะครับ Tesla Supercharger มันควรจะทำงานเนี่ยควรจะตั้งที่ไหนยังไงนะครับก็ถือว่าเป็น feedback ที่ให้ไปแล้ว แล้วเขาสามารถไปทำการบ้านมาแล้วแก้ปัญหาได้ แต่ไอ้ไอ้อันเนี้ยที่ที่มันเป็น bottleneck ที่ผมคิดว่ามันจะทำให้ยอดขายในไทยปลดล็อกได้นะคือค่าประกัน ฝากนิดนึงแล้วกัน ก็รวมไปถึงสิ่งที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นด้วย ก็คือเรื่องซ่อมแบตเพราะว่าพอจะบอกว่าซ่อมแบตอีลอนบอกซ่อมเป็นโมเดลได้ แต่พอไปเคลมจริงๆเคลมเป็นแพ็คไอเราก็งงว่าแต่ในอเมริกาก็เคลมเป็นแพ็คก็คงจะไปว่าอะไรเขาไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยทำไมไม่เคลมเป็นเป็นโมดูลเหมือนต่างประเทศเพราะต่างประเทศเคลมเป็นแพ็คเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือ bottleneck ของมันก็คือค่าประกัน แล้วก็ bottleneck อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนกำลังสงสัยกันอยู่คือรถเทสลาเริ่มหมดประกันในไทยแล้วนะปีนี้ปีหน้าเนี่ยจะเริ่มมีรถหมดประกันเยอะละเขาอยากจะรู้ว่าค่าซ่อม อะไรแต่ละตัวมันเท่าไหร่ อย่างเช่น พี ซี เอส เป็นต้นเนี่ยที่โดนกันเข้าไปอะ Power Compression System โดนไป ห้าหมื่น บาท ซึ่งมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับ ก็ฝากผู้บริหารดูให้หน่อยละกันว่ามันมีอะไรที่ลดหลั่นหรือพัฒนาได้ไหม หรือแยกลูกค้าชั้นดีชั้นเลวออกจากกันได้ไหม อย่างเช่นไอ้ที่ใครที่มันชนหนักๆมาแล้วมันเคลมเยอะๆก็ขึ้นประกันมันแรงๆไปเลย หรือใครที่มันแบบขับดีๆ สกอร์ดีๆ สาม ปีไม่เคยชนเลย ก็ค่าประกันก็ถูกลงนะครับ ไปลองไปคุยกับบริษัทประกันหรือทำอะไรให้มันยืดหยุ่นดูนิดนึง ไม่ใช่แบบจับทุกคนมาเหมารวมกันหมด กลายเป็นว่าคนที่ไม่เคยชนมา สาม ปีแล้วค่าประกันขึ้นปีหน้ามีนะเนี่ยโพสต์กันอยู่ในเพจบอกค่าประกันขึ้นปีหน้าอีก หนึ่งหมื่น บาททั้งที่ไม่เคยชนมาเลย เพราะว่าความน่าจะเป็นของการซ่อมแพงขึ้น ซึ่งคนพวกนี้เขาเขารักแบรนด์อยู่แล้ว แล้วเขาก็ขับรถปลอดภัยอยู่แล้วอ่ะเขาไม่น่าจะมาเป็นคนที่มา suffer ในในในระบบของคุณนะอ่ะเอาละฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไม่ขอฝากอะไรมากกดไลค์กด Subscribe หน่อย แล้วใครอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็มีโค้ดอ่า Blink Tesla ตรงนี้นะครับ ซื้อของ Jova ได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งแล้วกันที่เรามอบให้กับทางสมาชิกที่ดูกันได้นะครับ ก็ไปดูกันได้สินค้า Jova นะครับ มีเต็มเว็บไปหมดเลย สั่งแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดสั่งเกิน สองร้อย เหรียญจะฟรีค่าจัดส่งเนาะอ่ะก็ลองสั่งกันดูนะครับ ผมก็สั่งมาเยอะเหมือนกัน โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย